แบบฝึกหัด 10.7 หน้า 98 นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ให้นักเรียนเขียนแผนภูมิแท่ง โดยใช้ข้อมูลต่อไปนี้นะคะ มีข้อมูลมาให้นะคะ เป็นจำนวนนักกีฬาของโรงเรียนธรรมรักษ์ โดยมีชนิดกีฬานะคะ และจำนวนหน่วยเป็นคน ซึ่งมีกีฬาเปตองนะคะ 11 คน วอลเลย์บอล 22 คน ฟุตซอล 13 คน ปิงปอง 12 คน บาสเกตบอล 17 คน ช่องว่างตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนเป็นชื่อของแผนภูมิแท่งนะคะ ซึ่งก็คือ ตรงนี้นะคะ นำมาเขียนได้เลยค่ะ จำนวนนักกีฬา ของโรงเรียนธรรมรักษ์ เส้นในแนวตั้งนะคะ จะเริ่มที่ 0 4 8 12 16 20 24 ซึ่งก็คือจำนวนคนนะคะ ส่วนเส้นในแนวนอนนะคะ เว้นให้นักเรียนเติม เรามาดูข้อมูลข้างบนนะคะ เปตองนะคะ มีจำนวนนักกีฬาทั้งหมด 11 คน ตัวเลขนะคะ เพิ่มขึ้นทีละ 4 นะคะ 0 4 8 12 แต่เปตองนะคะ มีนักกีฬา 11 คนนะคะ ถ้าครึ่งหนึ่งตรงนี้นะคะ คือ 10 คน ถ้า 11 ก็จะขยับมาอีกครึ่งช่องนะคะ นักเรียนวาดความกว้างของแท่งให้เท่ากันนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ มีนักกีฬา 22 คน 22 คนก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เว้นไปอีก 2 ช่องนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นนักกีฬาฟุตซอลนะคะ มี 13 คน ตรงนี้นะคะ เป็น 14 คน 13 คนก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เว้นไป 2 ช่องนะคะ ต่อไปค่ะ กีฬาปิงปองนะคะ มี 12 คน เว้นไป 2 ช่องนะคะ 12 คนอยู่ตรงนี้นะคะ และสุดท้ายนะคะ นักกีฬาบาสเกตบอลมี 17 คนนะคะ ตรงนี้คือ 18 คนนะคะ 17 คนก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชนิดกีฬา ก็จะได้แผนภูมิแท่ง แสดงจำนวนนักกีฬาของโรงเรียนธรรมรักษ์ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นักเรียนสังเกตนะคะว่าความกว้างของแผนภูมิแท่งแต่ละแท่งนะคะ มีขนาดเท่ากัน ระยะห่างก็เท่ากันนะคะ